หมดยัง
อะ มีอาหารมีถุงอาหารปลากี่อันเนี่ย
ไปให้ตรงโน้นปลาเยอะอยู่ตรงโน้นตรงศาลาน่ะ ศาลาปลามันจะเยอะ
เทหมดเลย เทหมดเลย
เออ
ขอล้างมือในนี้นะ
เออ ได้ไหม
ได้จับถึง จับน้ำถึง
พี่มิวถาม
ไปดู ตรงไหนมีปลาเยอะ
นี่ตรงนี้แหละตรงศาลานี่มีปลาเยอะอ้าว เราจะจอดเรือให้อาหารปลานะคะ
ต้องล้างเท้าด้วย เพราะมันโดนน้ำ
นี่ไงปลาเยอะแยะโยนไปให้มัน มันปลามกระโดดกัดคอนะ
คัน
น้องก็จะเป็นมุมน้ำตกค่ะ
ว้าวปี
เยอะไหม ปลาเยอะไหม
ปลาเยอะ ทำไมตรงศาลามีปลาเยอะจัง
โอ้ปลาเยอะแยะเลย อ่ะ
จอดตรงนี้เพราะมันมีปลาเยอะ
แน่ๆเออ
จอดก่อน
จอดแล้วไง บอกดิทำอะไรกัน ให้อาหารปลา
ไม่ จอดก่อนสิ
ให้สิ
ให้อยู่
บอกไปดี
เยอะ ชอบ ชอบ
ชอบค่ะ
ปั่นไปตรงกลางอ่ะป้าที่โยนไม่ถึงอ่ะ โยนอาหารปลา ลงแล้วเหรอเหนื่อยยัง
พอยัง พอยังคะ หมดหรือยัง หมดแล้ว เอาเทให้หมดเลย เทให้หมดเลย
กำลังปรุงเครื่องปรุงอยู่
เทให้หมดเลย มากันใหญ่เลย หิว หิว ไม่ได้กินหลายวันแล้ว ไม่ได้กินอาหารหลายวันแล้ว
จริงเหรอ
เออ ก็เราไม่อยู่หลายวัน ไม่ได้มีใครให้อาหาร
ว่าน้ำมันเสียบฟ้าหรือว่ามันไหลเอง
น้ำมันไหลเองค่ะ ก็น้ำบาดาล น้ำบาดาลไหลส่งขึ้นถัง พอล้นถังมันก็ไหลลงน้ำตก